บุญเดือนสี่เทคอนสารค่ะ มาเด้อจ้า พี่น้องเฮาก็ได้ บุญเดือนสี่เทคอนสารเด้อจ้าเด้อ ประเพณีบุญเดือนสี่ประเพณีเทคอนสารค่ะ บ้านยายแดงค่ะ อันนี้ขั่วเนื้อค่ะ ทำขั่วเนื้อขั่วปลานะคะนะประเพณีเทคอนสาร เออเดี๋ยวนี่จัดดอกนี่จัดดอก จ้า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  อันนี้น้ำยากะทิค่ะ เป็นบุญเนาะค่ะเนาะ ลอย
นะ
อันนี้เป็นขนมเส้นเนาะค่ะ
โต๊ะจีน ไอ้ขึ้นโทรตามไอ้ขึ้นบ่อยู่
ไปใส่ไปไหน
ไอ้ขึ้นโรงพยาบาล
เป็นยังอีก ว่าสมัย
ก็พอติด